ด้านนี้เป็นพระราชวัง ฝั่งตะวันออก นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนต่อ Yeah. มันเหลืออีกสองสองขั้นที่เราจะเป็นผู้ชนะ
Madam, this one here, highest point two step. One, one thousand two hundred and two.
เขาบอกว่าการที่ขึ้นมาด้านบนเนี่ยใช้จำนวนขั้นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ขั้น แต่ขั้นที่สูงที่สุดเนี่ยก็คือจุดที่เขานั่ง หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยสอง ฉะนั้นที่แข่งกับเพื่อนคือถ้าใครได้ไปอยู่ตรงนั้นก่อนก็จะเป็นผู้ชนะ ตอนนี้ก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่เขาลุกปุ๊บเราจะเหยียบก่อน ใครเหยียบก่อนคนนั้นคือผู้ชนะเท่านั้นเอง แต่ละมุมเราก็จะเห็นภาพวิวพาโนรามา สามารถที่จะมองวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาบนยอดนี้เลย สวยมาก และนี่คือ สิกิริยา สุดยอด ต้องมาประมาณช่วงเช้า หรือไม่ก็ประมาณช่วงบ่ายสามบ่ายสี่นะคะ ไม่งั้นแดดจะร้อนมากด้านบนนี้ ที่เราเห็นด้านหน้านะคะ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำของพระราชา แล้วพอถัดลงมา หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นที่นอนของแบบนางสนมของพระราชาเนี่ยสามที่เลย นอนเรียงกันเลยเป็นร้อยเลยนะ บ่งบอกถึงความเป็นชายมากนะ นี่คือฮาเลม ของพระราชา ส่วนด้านล่างด้านหน้าก็จะเป็นสระว่ายน้ำของนางสนม แล้วก็มองไปด้านล่างตรงนู้น นะคะ ที่มีสาวๆนั่งอยู่สามคน มองหลังสาวๆลงไปเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าสระน้ำของสิกิริยา ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีช้างเนี่ยมากินน้ำที่นี่ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้บอกได้เลยว่าสัตว์ที่อยู่บริเวณนี้ก็ยังใช้ชีวิตตามปกติอยู่ปะเราไปดูด้านล่างกัน
You know, this is original step. This is white marble, white marble, original.
อืม Marble white อืม
thirty-five kilometers jungle side, mountain. This is a marble ma- uh, step there. People carrying thirty-five. It's a Minneriya Park.
อืม อืม
Night coming to the moonlight, step shine, moonlight coming.
อืม อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นหินอ่อนนะคะ อ่ะ ตากล้องแพนมาดีๆ จะมีความชายนี่อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม มีความเงาเงา ตอนกลางคืนเวลาพระจันทร์ส่องแสงมา จะทำให้บันไดที่เราเดินเนี่ยมีแสงขึ้นมา โดยที่เราไม่ต้องใช้ไฟ ด้านหลังของการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำไว้สำหรับให้พระราชาเนี่ยใช้น้ำตรงนี้ในการดื่มกินทำอาหารนะคะ ก็จุดด้านล่างนะคะ คุณลุงก็บอกว่าเป็นจุดยืนของทหารที่ไว้คอยสอดส่องดูแลจุด checkpoint นะคะ หากมีอะไรผิดปกติเนี่ยก็เอาปืนยิงเลย อืม โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเก็บรูปสวยๆ ด้านอื่นต่อ โห ที่นี่ลมแรงมาก แรงจริง
It's a very old step, very, very old. Original step, big one here.
อ๋อ
Big step, original one.
อ่า
This one, very old.
อ่า How old?
one thousand six hundred, thousand six hundred. Old.
เนี่ย อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นหินเก่าแก่เลยนะ มีอายุราว หนึ่งพันหกร้อย ปี นี่ อันเนี้ย นี่ ด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของพระราชา โอ้เป็นฮาเร็มที่แบบ ครบวงจร ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือมีสระว่ายน้ำ มีสาวๆเดินรอบๆสระแบบ ยิ่งใหญ่มากเลยเนาะสมัยก่อนเนี่ย โอ้ช่วงศตวรรษที่ห้า การสร้างพระราชวังให้ใหญ่ขนาดนี้บ่งบอกถึงความมีอำนาจของพระราชาในสมัยนั้นนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นต่อ นี่แล้วก็จุดที่กานต์ยืนตรงนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้นะคะ แล้วก็ด้านบนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปจะมีอยู่ประมาณ สองสาม step นี่เลย เขาบอกว่าเป็นลานแสดงลานระบำของหญิงสาวดีกว่า พูดง่ายๆว่าเป็นฮาเร็มของกษัตริย์ กษัตริย์เนี่ยก็จะนั่งอยู่ด้านบนนะคะ ด้านนู้นเนี่ยก็จะเป็นพระที่นั่งของกษัตริย์ไว้ชมการแสดงด้านล่างนี่ throne ที่นั่งกษัตริย์ เพื่อชมการแสดงของสาวๆ ดึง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 ตรงนี้เป็นที่นั่งของกษัตริย์ใช่ไหมคะ ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนมีน้ำหล่อเพื่อให้เป็นเหมือน air condition สมัยก่อนไม่มีแอร์ใช่ป่ะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแอร์ สมัยก่อนเนี่ยตรงนี้เป็นขั้นบันไดธรรมชาติ แล้วก็ค่อยมาสร้างนี้ให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้น
There, rock, black one,
อ๋อ
wasp nest.
อันนี้รังผึ้งนี่เห็นไหมรังผึ้งรังใหญ่ด้านโน้น ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องลงแล้ว การใช้เวลาของที่นี่นะคะ ก็โดยประมาณอ่ะสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่ง ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยจะใช้เวลาในการถ่ายรูปมากถ่ายรูปน้อยตรงนี้เขาเรียกว่า Shining Wall เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ เวลาพระจันทร์ส่องแสงมาเนี่ย ตรงนี้จะเปล่งประกาย ส่องแสงสะท้อนกับกำแพงให้เหมือนกับว่าราวกระจกเลยนะคะ ตอนกษัตริย์เดินก็ไม่ต้องกลัวล้มเลย เพราะว่ามองเห็นทางตลอดนะคะ
Fresco painting, don't video, not photograph.
อืม โอเค โอเค เขาบอกว่าพอเราขึ้นไปบันไดวนข้างบนแล้วเนี่ยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยห้ามถ่ายรูป ห้ามถ่ายวิดีโอ ไม่งั้นจะโดนจับ ไป ถ่ายได้แค่ตรงบันได พอถึงตรงภาพที่เขาเป็นภาพสีเฟสโก้น่ะ ตรงนั้นน่ะเขาห้ามเลยเขาบอกว่าหินก้อนนี้มาจากเขาฝั่งนี้ที่มันตัดลงมาดูจากลายเส้นตรงนั้น ด้านล่างที่เป็นเส้นสีดำอะค่ะ ดืดๆๆๆตรงนั้นมันจะเป็นเส้นเดียวกับอันนี้เนี่ยเห็นไหมนี่ตรงเนี้ยคล้ายๆว่าเอาไปประกบขึ้นไปอะแต่อันนี้คือตัดแล้วก็ลงมาเป็นด้านนี้ และตรงลานที่เราเห็นตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนห้องประชุมของพระราชา เรียกง่ายๆว่าตัดเขาแต่ละช่วงมาเนี่ยให้ได้หินเป็นก้อนๆแล้วก็ทำเป็นสถานที่ต่างๆ เห็นไหมลายหินตรงเนี้ยเป็น หินก้อนเดียวกับฝั่งนี้ นี่ อาสนะเคฟก็คือเป็นที่นั่งพักผ่อนของกษัตริย์นะคะ หลังจากที่ประชุมเสร็จแล้วเนี่ยเดินลงมาก็จะเหนื่อยใช่ไหมคะ ก็เป็นที่นั่งพักตัวด้านในที่เป็นเหมือนหลุมเนี่ยตรงเนี้ยเขาก็จะใส่น้ำแล้วก็ใส่ดอกไม้นะจะได้รู้สึกแบบสดชื่น แล้วก็จุดตรงนี้ก็เป็นจุดเฝ้ายามของทหารหรือว่าบังเกอร์ ด้านหลังที่ทุกคนเห็นนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า Cobra Head ก็คือเป็นหินที่มีลักษณะคล้ายงูเห่า ตะกี้เราขึ้นไปด้านบนใช่ป่ะ เขาบอกว่าไอ้ตรงบันไดวนอะมันจะมีภาพสีเฟสโก ซึ่งเราไม่สามารถที่จะถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอได้ ด้านนี้ที่ทุกคนเห็นอันนี้คือใกล้เคียงกันเลย เป็นภาพวาดสีเฟสโก ภาพวาดสีเฟสโกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นภาพวาดที่เกิดจากการใช้สีธรรมชาติ แล้วก็การวาดของเขาก็คือใช้ปูน ฉาบไปก่อน เสร็จแล้วค่อยลงสี ฉะนั้นเวลาสีที่มันจะ fade ออกอ่ะมันจะไม่ได้เป็นสีที่แบบภาพวาดที่มันจะแบบล่อนๆออกไปอ่ะสีจะซึมเข้าไปอยู่ในปูนทำให้เป็นเหมือนเนื้อเดียวกัน แล้วก็สีภาพยังคงแบบนั้นจนถึงอายุเนี่ยเท่าไหร่แล้วนะ พันหกร้อย ปีใช่ปะเออ เนี่ยอันเนี้ยก็คือยังคงอยู่ คุณเราขอโทษนะถ้าเราจะนั่งขอโทษนะ อ่า
Nana dancing better.
Oh my god.
อ่ะมาชู
It's hungry?
มาชูมาชูมาชูอ่าอ่า go
มาชื่อ โอเค Snake ลูก snake ลูกอ้าวมาเจออีกตัวหนึ่งโอ้โห ดูนะโอ้ยเยอะ More snake.
ฝนฝนฝน
You have two snake. <laughs> Three snake on your head.
Come, I give you a professional.
อื
โอ้ยเหี้ย
ม
เหี้ย
โอ้ย
เหี้ย
อืม
Some touch
Friend, friend, snake friend.
อืม อ่ะมา
Oh,
เฮ้ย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 
อ่ะโอเค
เฮ้ย
เอาเลย
no
อืมโอ
มาโช
เค โอเค
มาโช
alright
โอ้
No.
come on.
เร็วเร็ว fast fast fast
ฟาดโอเคเสร็จแล้ว
เอ้ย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 ไม่มันเก่งมันเก่งมันจะรัดฉัน
<laughs> No problem. โอเค โอเค
อืม
โอเค
โอเค
เออเดี๋ยวมันจะกินนั่นน่ะ
ดันดันดัน อ่ะอ่ะ enough enough enough
หิวแล้ว เอามาเถอะเดี๋ยวมันหิวอ่ะมัน
Small one,
No, no, no.
small one photograph.
Yes.
อืมโอเค together
No, very small one is three thousand rupees, okay, five thousand eight photos.
อะไรนะ
three thousand เลยเหรอ You didn't tell me อ่ะ
Yeah, yeah, very small one is.
I have just only this much.
You see, right?
No, all the money with me right now because we pay for that.
Now thousand, okay, one thousand rupees.
No.
We don't have. It's all with me. Money.
No, you see, right?
He
I not not me. Not her. I have camera.
No.
<laughs> No money. Okay, thank you.
อ่าตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ ด้านล่างเขาก็จะมีที่ขายของที่ระลึกให้เราช้อปปิ้งกัน ต่อรองราคาได้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบเนี่ยแกะสลักช้าง
Handmade
งาน handmade ซะส่วนใหญ่
Ah, what a hassle this is.
ก็ระวังนะ ฮะถ้ามีจะมีลุงลุงมาประกบเงี้ยก็
Too much now. It's like, why do you have to be carried?
คุยให้ดีว่าเราไม่เอาเงี้ยก็จะโดนจ่ายค่า
อืม โอเค อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆที่ขาย souvenir โอเคสำหรับใครที่เดินทางมาเองนะคะ ก็บอกไว้อย่างหนึ่งว่าเขาจะมีไกด์ท้องถิ่นให้บริการเนี่ยประมาณ ห้าพัน รูปี แต่ถ้าเราไม่เอาอ่ะ เราไม่ใช้ไกด์ใช่ไหมคะ เราเดินขึ้นไปเองอ่ะ ระหว่างทางก็จะมีแบบเหมือนคุณลุงมาประกบ อุ้ยมาเดี๋ยวเราดูแลให้อะไรอย่างเงี้ย พูดไปพูดมาท้ายที่สุดนะ เขาก็จะแนะนำสถานที่ต่างๆเนี่ยให้เราฟัง อธิบายแต่ละจุดปุ๊บ พูดง่ายๆ คล้ายๆไกด์เถื่อนนะคะ หลังจากเดินลงมาปุ๊บเขาก็จะบอกว่า อ่ะ ค่าบริการ ฮะ มีค่าบริการด้วยเหรอ เขาบอกใช่สิ เนี่ยฉันอุตส่าห์อธิบายมาตั้งเยอะแยะเลยอ่ะ ยูจ่ายค่าบริการฉันหน่อย ในใจแล้วก็ สองพัน สามพัน อะไรอย่างเงี้ย คุณลุงก็จะบอก ห้าพัน ไม่ต่างจากข้างล่างเลย ถ้าใครคิดจะอยากมีคนดูแล ข้างบนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนกลับเนี่ยถ้า ห้าพัน ก็ง่ายๆ ห้าร้อย บาทก็จ้างจากข้างล่างขึ้นไปเลย แต่ถ้าไม่เอาก็ปฏิเสธไปเลย ถ้าใครจะมาดูแลนะคะ ไม่งั้นก็จะโดนแบบเรานี่แหละ
งูด้วย
เออ งูด้วยใช่ ระหว่างที่ถ่ายงูเขาก็จะแบบแต่โดยปกติอยู่แล้วเนอะว่าเวลามีกิจกรรมพวกเนี้ย ถ้าเราเข้าไปขอร่วมขอถ่ายรูปก็จะมีค่าบริการอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องถามเขาก็คือว่าเท่าไหร่ แต่ส่วนมากเขาจะไม่บอกว่าเท่าไหร่ เขาจะมาบอกตอนจบว่า เอออยู่ลองก่อนเถอะลองลองไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วผลสุดท้ายเขาจะบอกเนี่ย พันหนึ่งพันห้าสามพันอย่างตะกี้เนี้ยเขาชาร์จเราที่สามพันใช่ป่ะ แต่ว่า จริงๆเราไม่ได้เต็มใจเนอะเรากะว่าแค่ถ่ายคนเดียว แต่เขาก็เรียกเรียกเรียกมาเพื่อที่ว่าเขาจะได้แบบเก็บหัวละพันเลยอะอะไรเงี้ย อืม ค่ะกูหยุดแป๊บหนึ่งได้ปะ
มีออกซิเจน
<laughs> No, you not win. <laughs> She still win. <laughs> ตอนนี้ก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่เขาลุกปุ๊บเราจะเหยียบก่อน ใครเหยียบก่อนคนนั้นคือผู้ชนะ เท่านั้นเอง
I win. No, madam, can back, can go back,
No, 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 not yet, not yet. You, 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 you come here, you come here, you come here.
can go back.
One,
One, two.
two. No, you, you stand, you stand, you stand. Two, two, right? ชี้ เหนือก่อน
Hey, number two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 .
No, you, you lower than me. ลมแรงเหลือเกิน I believe I can fly. Ooh. Fly จริงๆ อารมณ์ดีมากอะ ถ้าเราใส่เสื้อตัวใหญ่หน่อย เราก็สามารถบินได้ทันที
บ้านมัชรู
I will take I will get gonna harem.
Impossible.
อ่า Go go.
You're not professional.
This one they call shining wall because เพราะว่า โอ้ ภาษาไทยภาษาอังกฤษ อันนี้ อันนี้เป็น King Cobra Head ใช่ไหม อันนี้จะเป็น small <laughs>